สถิติ สิบ ปีสัญจรค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะมาให้ดูไล่ไป สิบ ปีสัญจรและสัญจรภาคใต้ เพราะงวดนี้ หนึ่ง มีนาคมนะคะ สัญจรที่จังหวัดพังงาบอกเลยว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีติดเด่น เก้า เด่น ห้า ไว้สำหรับ สอง ตัวนะคะที่ยังเหลือที่น่าลุ้นนะ เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลในคลิปนี้กัน สิบ ปีย้อนหลังสัญจรออกอะไรมากที่สุดนะคะ ไปตามข้อมูลในคลิปนี้มีคำตอบค่ะไปดูข้อมูลกันก่อนนะคะนี่เลย นี่คือข้อมูลสัญจรนะคะ สังเกตดูนะไล่ไปตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ด้านบนสุดเลยนะคะ ปี ห้าเจ็ด นี่เลย มีจังหวัดสุราษฎร์นครศรีธรรมราชสงขลาตรังระนองพัทลุงสงชุมพรสงขลาพังงางวดล่าสุดที่จะถึงนี้ หนึ่ง มีนาคม หกแปด จะออกที่จังหวัดพังงานี่คือสถิติย้อนหลังนะคะหวยสัญจรที่ออกในภาคใต้ล้วนๆเลยสัญจรภาคใต้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีติดห้าและเด่นเก้าไว้เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละชุดกันนี่เลยนะคะตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ไล่มาถึงปี หกเจ็ด นะล่าสุดนะคะ หนึ่ง มีนาคม หกเจ็ด ออกจังหวัดสงขลาของภาคใต้ล่างออก เจ็ดเก้า และย้อนไปนะคะตรงกลางที่ออก เก้าห้า นี่คือ หนึ่ง มิถุนายน หกหนึ่ง ออกที่จังหวัดระนองออก เก้าห้า ไล่ขึ้นไปด้านบนอีก หนึ่ง กุมภาพันธ์ ห้าแปด จังหวัดสงขลานะคะออก ศูนย์เก้า และ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ห้าแปด นครศรีธรรมราชนะคะออก เจ็ดเก้า และด้านบนสุดนะคะ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ห้าเจ็ด ออกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีออก เก้าห้า นั่นเองค่ะข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะคือสัญจรภาคใต้ล้วนๆเลยสังเกตดูนะคะจะเป็นเด่นเก้าและเด่นห้าค่ะนี่เลยสถิติของเด่นห้านะคะในงวดของ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสิบ ออกที่จังหวัดตรังนะคะออกไปล่าง หกห้า และถ้าดูดีๆนะคะจะออกในส่วนของเลขล่างเลยสำหรับเด่นห้าและเด่นเก้าย้อนมานะคะขยับลงมาอีกนะคะหนึ่งมีนาคมหกสองที่จังหวัดพัทลุงออกหกห้านะคะเด่นห้าและหนึ่งมีนาคมหกหกออกที่จังหวัดชุมพรนะคะก็ออกห้าห้าเบิ้ลแบบนี้โอ้โหพี่น้องค่ะนี่เลยสถิติน่าจะงวดนี้นะคะที่ออกห้าห้า หนึ่งมีนาคมหกหก อ่างวดนี้แหละนะคะที่ป้ายทะเบียนแอดพดออกห้าห้าจำได้นะคะสัญจรงวดนั้นแหละนะคะหนึ่งมีนาคมหกหกจำได้เลยออกห้าห้ามีปีเดียวที่ออกห้าห้าแล้วก็เป็นงวดที่แอดออกรถพอดีนะคะแล้วก็ป้ายทะเบียนรถห้าห้านั่นเองโอ้โหนี่เลยสถิติสัญจรสำหรับภาคใต้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีติดเด่นห้ากับเด่นเก้าไว้นั่นเองนะคะนี่คือสถิติย้อนหลังนะคะหลายปีเลยตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกแปดนะคะหก อ่า หกหกแล้วก็หกเจ็ดแล้วก็หกแปดจะออกงวดล่าสุดนี่คือหนึ่งมีนาคมนะคะจังหวัดพังงาก็มาลุ้นกันต่อเนาะสัญจรภาคใต้ต้องมีติดห้าติดเก้าไว้นะคะมี นะคะข้อมูลแบบนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันเพราะว่าเราจะได้จับแค่เด่นห้าเด่นเก้าเท่านั้นเองแต่งวดนี้แอดเชียร์เด่นเก้านะคะเดี๋ยวไปดูไปเจาะเพิ่มเติมนะเด่นเก้าอะไรบ้างที่น่าลุ้นลุ้นในงวดนี้สัญจรพังงานะคะหนึ่งมีนาคมเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะสัญจรภาคใต้เมื่อไหร่นะคะขอให้มีติดเด่นห้าเด่นเก้าไว้อ่าติดไว้จับไว้และจดจำไว้นะคะว่าต่อไปถ้ามีสัญจรเนาะให้นะคะติดห้าติดเก้าไว้ถ้าสัญจรภาคใต้นั่นเองนะคะมาลุ้นกันงวดนี้จะมาอีกหรือไม่แต่อย่าลืมว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันกลับหัวด้วยนะคะอาจจะมาเก้าหลายงวดนะสัญจรภาคใต้อาจจะมาแบบเก้าแต่งวดนี้อาจจะออกหกก็เป็นไปได้นะคะโอเคนะคะเก้ากับหกตัวเดียวกันมาดูสัญจรเก้าทีไรนะคะมักติดเก้าเลยสัญจรทีไรมักติดเก้าชุดนี้เอามาให้ดูย้อนหลังสัญจรชอบติดเลขเก้าจริงๆนะคะออกสารคามลพบุรีสงขลาสุพรรณชัยนาทสระบุรีร้อยเอ็ดนะคะร้อยเอ็ดก็เพิ่งอันนี้น่าจะสถิติของปีที่แล้วนะคะแล้วก็ปีถัดๆมาไม่ไกลนะคะปีหกหกหกเจ็ดก็คือออกเด่นเก้ามาหมดเลยนะคะน่าจะมีศูนย์เก้าแปดศูนย์นะคะศูนย์เก้าเก้าสาม เก้าหนึ่งเก้าสี่ล้วนๆเด่นเก้าทั้งนั้นเลยสัญจรนะมีติดเก้าติดห้าไว้เด้อพี่น้องเด้อโอเคนะคะแล้วมาดูข้อมูลกันต่อสัญจรยังไม่จบและนี่คือข้อมูลนะคะของคุณเพจเลขดังด้วยนะคะแนวทางสัญจรเด่นเก้าที่ยังไม่ออกนะสถิติย้อนหลังสลากสัญจรที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นสารคามเนาะลพบุรีสงขลาสุพรรณชัยนาทสระบุรีร้อยเอ็ดก็คือออกเป็นเด่นเก้าเลยส่วนใหญ่จะมาเก้านะคะและก็เด่นเก้าที่ยังไม่ออกนะก็น่าลุ้นในงวดนี้หนึ่งมีนาคมสัญจรภาคใต้เขาบอกเลยถ้าภาคใต้ให้ติดเด่นห้าเด่นเก้าและเก้าที่ยังไม่ออกนะคะมีเก้าเก้าโอ้ยเบิ้ลอีกแล้วเดี๋ยวพี่น้องเด้อนะคะอย่าลืมว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันกลับเป็นหกหกด้วยถ้าใครยังตามเลขเบิ้ลอยู่มีนะคะบางคนที่รู้จักแอดเหมือนกันบอกตามแต่เลขเบิ้ลอย่างเดียวตามมาหลายปีเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลอย่างเดียวนะคะใส่ไปเลยอ่ะนี่นะคะเก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสองที่ยังไม่ออกและน่าลุ้นสำหรับสัญจรนะคะลพบุรีสงขลาสุพรรณบุรีชัยนาทสระบุรีร้อยเอ็ดอันนี้คือออกเด่นเก้าและที่ยังไม่ออกคือเก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสองนะคะออกมาหมดแล้วเหลือแค่เก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสองเท่านั้นนะก็น่าลุ้นอย่าลืมด้วยนะคะเขาบอกว่ากลับด้วยนะนะกลับด้วยนะคะไม่ใช่บอกว่าแอดมันอ่าให้มาเก้าเจ็ดแต่ออกเจ็ดเก้าอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะเพราะแอดต้องกลับแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ <laughs> มีบางท่านบอกว่าถ้ากลับนี่คือไม่ถูกนะแอดแต่ก็นะคะนิดนึงต้องกลับด้วยเนาะเล่นเลขต้องกลับนะคะเล่นเลขต้องกลับเพราะว่าก็ถ้าไม่กลับก็น่าเสียดายเนาะเพราะว่าแต่ละสูตรแต่ละอ่าคำนวณที่ออกมานะคะคือมันก็เป็นตามสูตรทั้งนั้นเลยไม่มีใครจะการันตีได้ว่าจะมาแบบนี้นะห้ามกลับแบบนี้นะนะคะก็จะมีสูตรที่อ่าไม่ต้องกลับนะคะที่แอดเท่าที่เห็นก็จะมีแอดยืนแอดยืนหนุ่มขอนแก่นนะไม่ค่อยกลับเลยก็ซื้อตรงตรงตัวเลยนะคะก็ไปเทียบได้เนาะโอเคนะคะตรงนี้เด่นเก้ายังไม่ออกเนาะพี่น้องเนาะจดไว้จดได้จดถ้าเบิ้ลออกอีกนี่โอ้โห นะคะกองสลากนี่คงจะแบบพริกเกลือสาบทีเดียวนะคะโอเคแต่ว่างวดนี้ออกพังงานะคะแต่ต้องไปตามที่พังงาแล้วล่ะนะคะออกยังไงถ้าจะเบิ้ลมาอีกนะคะไปต่อเลยนี่ค่ะคือสถิติย้อนหลังนะคะสำหรับหวยสัญจรขอบคุณข้อมูลจากเพจเลขดังด้วยนะคะสัญจรรางวัลที่หนึ่งนะคะเป็นพื้นหลังสีม่วงและสัญจรเลขท้ายสองตัวคือพื้นหลังสีฟ้านะคะสิบปีย้อนหลังตั้งแต่ปีห้าแปดเลยเอาเรามาไล่ดูนะคะตั้งแต่ปีห้าแปดบนออกสองสามเจ็ดนะคะล่างออกสามสี่และย้อนไปหนึ่งมีนาคมอันนี้เป็นคือข้อมูลสถิติย้อนหลังสิบปีหนึ่งมีนาคมอย่างเดียวงวดหนึ่งมีนาคมอย่างเดียวนะคะน้องงวดนี้ออกสัญจรด้วยแล้วก็หนึ่งมีนาคมจริงๆหนึ่งมีนาคมก็คือเป็นสัญจรอยู่แล้วเป็นสัญจรอยู่แล้วนะคะเพราะเขาจะมีเนาะเขาจะกำหนดไว้ว่างวดนี้หนึ่งมีนาคมสัญจรหนึ่งกันยานะคะหนึ่งธันวาสัญจรอย่างนี้นะคะอ่ะก็ไล่ไปตั้งแต่ปีห้าแปดตามนี้เลยเดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูนะคะว่าสัญจรหรืองวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมน่ะเลขอะไรมาดีที่สุดปังที่สุดและบ่อยที่สุดนี่ไล่ไปนะคะก็ไล่ไปเลยนะงวดล่าสุดคือหนึ่งมีนาคมหกเจ็ดนะคะหนึ่งมีนาคมหกเจ็ดออกที่ถ้าแอดจำไม่ผิดน่าจะออกจังหวัดร้อยเอ็ดนะนะคะบนออกหกศูนย์สามและล่างออกเจ็ดเก้านี่เด่นเก้านะคะติดไว้ต้องมีติดไว้นะเด่นเก้างวดนี้นะโอเคนี่คือสถิติย้อนหลังสิบปีทั้งรางวัลที่หนึ่งแล้วก็สองตัวท้ายนะคะเดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้ดูค่ะพี่น้องค่ะสถิติสัญจรหนึ่งมีนาคมย้อนหลังสิบปีรางวัลที่หนึ่งและรางวัลสองตัวท้ายนะคะทั้งบนทั้งล่างเลขอะไรมาดีที่สุดและมาบ่อยที่สุดนะคะเก้าออกห้าครั้งสถิติย้อนหลังสิบปีเก้าออกมาแล้วห้าครั้งนะคะในงวดหนึ่งมีนาคม ออกบ่อยเลยนะคะไล่ไปค่ะแล้วก็แปดออกห้าครั้งเหมือนกันเจ็ดออกห้าครั้งเหมือนกันเจ็ด แปด เก้าออกเท่ากันห้าครั้งนะคะสิบปีย้อนหลังของงวดหนึ่งมีนาคมและไล่ไปหกออกทั้งหมดหกครั้งนะคะหก หกเลยทีเดียวและห้านะคะก็เพิ่มอีกห้าออกมาแล้วแปดครั้งอย่าลืมอย่างที่บอกนะคะว่าสัญจรเมื่อไหร่สัญจรภาคใต้เมื่อไหร่นะคะงวดนี้สัญจรพังงาที่ภาคใต้ให้มีติดห้ากับติดเก้าซึ่งเก้าออกมาแล้วบ่อยนะคะออกมาแล้วห้าครั้งด้วยกันสำหรับในงวดนี้สัญจรหนึ่งมีนาคมนะคะแล้วก็เด่นห้าออกมาแล้วแปดครั้งนะคะเดี๋ยวท่านจะงงว่าแอดทำไมเก้าคือออกแค่ห้าครั้งไหนบอกว่าเก้ากับห้าออกบ่อยสุดนะคะต้องฟังดีๆว่าสัญจรภาคใต้นะคะจะออกห้ากับเก้าบ่อยสุดแต่นี่คือสัญจรหนึ่งมีนาคมย้อนหลังสิบปีหนึ่งมีนาคมอาจจะไม่ได้ ย้อนหลังที่ผ่านๆมานะคะงวดก่อนๆในงวดหนึ่งมีนาคมสัญจรเขาอาจจะไม่ได้ออกภาคใต้ตลอดเขาอาจจะไปจังหวัดอื่นภาคอื่นบ้างนะคะอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมสำหรับสัญจรหนึ่ง หนึ่งมีนาคมสิบปีย้อนหลังนั่นเองนะคะ เนาะก็จะเลยได้หน้าตาแบบนี้แต่ห้านะคะออกมาถึงแปดครั้งในงวดนี้และสามนะคะคือข้อมูลที่ออกเจ็ดครั้งต้องขออภัยแอดเรียงผิดนะคะห้าน่าจะเป็นข้อมูลที่ออกบ่อยที่สุดคือออกแปดครั้งในงวดหนึ่งมีนาคมสามออกมาเจ็ดครั้งห้านะคะคือข้อมูลที่ออกบ่อยที่สุดอันดับที่หนึ่งเลยอันดับที่หนึ่งสำหรับการออกสัญจรนะคะแล้วก็ย้อนหลังสิบปีในงวดหนึ่งมีนาคมคือออกห้าบ่อยที่สุดอ่ะห้านะคะออกแปดครั้งด้วยกันอย่างที่ให้ดูไปนะคะห้ากับเก้าออกสัญจรภาคใต้เมื่อไหร่ต้องมีติดห้าติดเก้าไว้งวดนี้ห้าก็ปังมากงวดนี้ลองจับห้าดูนะคะซึ่งถ้าไปดูย้อนหลังหนึ่งมีนาคมย้อนหลังสิบปีเด่นห้านี่คือมาบ่อยมากนั่นเองและติดเก้าไว้ด้วยนะคะเพราะเก้าถ้าภาคใต้เมื่อไหร่ต้องมีติดเก้าติดห้าไว้นั่นเองแต่ห้าปังมากเพราะห้าออกมาแล้วแปดครั้งมีใครงงบ้างยกมือขึ้นเอาง่ายๆก็คือว่าสัญจรหนึ่งมีนาคมย้อนหลังสิบปีนะคะห้าออกมากที่สุดอันดับที่หนึ่งเลยอันดับที่สองคือสามนะคะแอดเรียงผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นงวดนี้ออกภาคใต้สัญจรภาคใต้หนึ่งมีนาคมที่ทางจังหวัดพังงานะคะเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่สัญจรภาคใต้ต้องมีติดห้ากับติดเก้าไว้จับแค่นี้พอจับแค่เด่นห้ากับเด่นเก้าพอแต่ถ้านะคะให้ชอบมากที่สุดน่าจะเป็นเด่นห้าเพราะห้าออกมาบ่อยที่สุดถึงแปดครั้งด้วยกันเนาะโอเคนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นข้อมูลร้อยสิบหน่วยแล้วก็สองตัวบนล่างเลยทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะคะไม่ได้ปักหลักแล้วก็ไม่ได้ปักว่าอยู่บนหรือล่างนะคะรวมๆห้าออกมากที่สุดนั่นเองนะคะอันดับที่หนึ่งเลยเนาะอ่ะโอเคค่ะสำหรับข้อมูลสถิตินะคะสิบปีย้อนหลังมาให้ดูประมาณนี้นะคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณข้อมูลจากเพจเรียกดังด้วยนะคะก็ตามนี้เลยเดี๋ยวเรามาย้อนดูในส่วนของนี่เลยสัญจรอีกครั้งนะคะห้ากับเก้าต้องมีติดไว้นะคะเนาะห้ากับเก้าสัญจรภาคใต้เมื่อไหร่ต้องมีติดไว้นะและเก้าที่ชอบมาที่สุดนะคะสัญจรต้องมาเก้าบ่อยมากนะคะแล้วก็เด่นเก้าที่ยังไม่ออกนะคะคือเก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสองที่น่าลุ้นนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิบปีย้อนหลังของงวดหนึ่งมีนาคมนะคะหนึ่งมีนาคมนี่ก็จะออกนะคะไม่ใช่แค่ภาคใต้เนาะสัญจรภาคใต้ก็นะคะจะมีเด่นห้าเด่นเก้าติดไว้ดีที่สุดประมาณนั้นนั่นเองนะคะอ่ะโอเคสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณทุกกำลังใจขอบพระคุณทุกการติดตามด้วยแล้วก็ฝากอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปสัญจรแอสรุปให้นะคะข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดพังงาเด่นๆปังๆสถิตินะคะก็ไล่ย้อนให้ดูด้วยว่าสัญจรที่ผ่านมานะคะส่วนใหญ่ออกประมาณไหนออกตรงไหนไปติดตามข้อมูลในคลิปสัญจรนะคะฝากกันด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณทุกกำลังใจขอบพระคุณทุกการติดตามเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะ